ขณะที่ทางด้านของผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ยะลาเขตสามครับก็ออกมาหาเสียงชูสโลแกนคนบ้านเราพัฒนาบ้านเรามั่นใจศึกเลือกตั้งครั้งนี้ทวงเก้าอี้คืนเชื่อชาวเบตงยังให้ความไว้วางใจครับนายณรงค์ดูดิงผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ยะลาเขตสามลงพื้นที่ตลาดเขตเทศบาลเมืองเบตงครับเดินหน้าหาเสียงและพบปะพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของรวมถึงนักท่องเที่ยวโดยมีผู้ช่วยหาเสียงถือป้ายสนับสนุนพรรคพร้อมแจกเอกสารแนะนำตัวท่ามกลางประชาชนที่มาขอถ่ายรูปและทักทายอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ครับยังได้นั่งรถแห่หาเสียงเปิดเพลงเช้าวันใหม่ ซึ่งเป็นเพลงหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์เวียนรอบเขตเทศบาลเมืองเบตงด้วยนะครับ โดยได้ชูสโลแกนคนบ้านเราพัฒนาบ้านเรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษระเบียงเศรษฐกิจไทยมาเลเซียส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวชายแดนใต้เร่งขยายถนน สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงรองรับการเติบโตธุรกิจการท่องเที่ยวและขนส่งเมืองชายแดนแก้ปัญหาสนามบินเบตงที่ยังไร้เที่ยวบินพาณิชย์ครับ
และยังมีการรองรับเครื่องบินส่วนบุคคล เครื่องบินของหน่วยงานราชการ สนับสนุนด่านเบตง เป็นด่านการค้าชายแดนที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ขับเคลื่อนนโยบายเรียนฟรีจนถึงปริญญาตรี สาขาที่ตลาดต้องการ นโยบายอินเทอร์เน็ตฟรี หนึ่งล้านจุดทุกหมู่บ้าน สร้างเงินกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนการค้าออนไลน์ ตั้งธนาคารหมู่บ้านและชุมชน หมู่บ้านละ สองล้านบาทแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินที่ไม่ใช่ของรัฐ แต่ประชาชนถือครองอยู่ จะเร่งออกโฉนดให้ได้ภายใน สี่ ปี หนึ่ง ล้านแปลง พร้อมเร่งเจรจาพูดคุยเพื่อสร้างสันติสุขและเปลี่ยนพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ให้เป็นพื้นที่ความมั่นคงทางอาหาร